ตรุษจีนทุกปี เป็นวันดีของลูกจีนในเมืองไทย พาลูกพาหลานกราบกรานผู้ใหญ่ จุดธูปบูชาเทว
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มุ่งหวังว่าการจัดงานตรุษจีนสุพรรณบุรีมหัศจรรย์ หก ปีมังกรสวรรค์ และงานตรุษจีนในพื้นที่อื่นทั่วประเทศ จะทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวในเทศกาลดังกล่าวเพิ่มขึ้นและขยายตัวไปยังเมืองท่องเที่ยวต่างๆในพื้นที่ที่จัดงาน ทั้งทางตรงและทางอ้อม รวมถึงเป็นการกระตุ้นให้คนไทยเพิ่มการเดินทางท่องเที่ยวและจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศด้วย ในโอกาสนี้ ผมจึงขอขอบพระคุณท่านสมศักดิ์ บุรีศรีศักดิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานตรุษจีนสุพรรณบุรี มหัศจรรย์ หก ปีมังกรสวรรค์ และขอขอบคุณมิสเตอร์ติงเว่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงวัฒนธรรม สาธารณรัฐประชาชนจีนที่ได้นำสุดยอดการแสดงเข้าร่วมการจัดงานเทศกาลตรุษจีนในประเทศไทย บัดนี้ ผมจึงขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านสมศักดิ์ บุรีศรีศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดงานและประกอบพิธีเปิดงานตรุษจีนสุพรรณบุรีมหัศจรรย์ หก ปีมังกรสวรรค์ขอบคุณครับ
มาจาก ไอ ที วี ซี ช่องสามนะคะ
นะคะ
และอีกท่านหนึ่งคุณพันธ์วรการค่ะ นี่ละครเพิ่งจบไปหมาดๆเลยนะคะ
เอาละนะครับเดี๋ยวจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับห้า สี่
สี่สามสอง
สามสองหนึ่ง เชิญค่ะ นะครับ และคณะมนตรีฝ่ายไทย
กรือก้องฟ้าเบิกตรุษจีนสุพรรณบุรี มหัศจรรย์หกปี มังกรสวรรค์ ปีม้าทองบันดาลดล ผลอนันต์ โชคลาภรักร่ำรวยนิรันดร์ทุกท่านเทิน
นะคะตอนนี้ก็
และนั่นคือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมืออีกครั้งด้วยนะคะ
สิน มีหัวใจ ให้แข็งแรงให้โชคดีตลอดปีไม่มีโรคภัย สินเจียยู่อี สิน มีหัวใจ ให้ร่ำรวยให้มั่งมีให้ขายดีทั้งปีตลอดไป
จากเสื่อผืนหมอนใบ ข้ามน้ำแสนไกลจากเมืองจีน ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ลงหลักปักฐานในพื้นดินไทย
ถึงเชื้อสายจีนแต่หัวใจมันเป็นความผูกพันของแผ่นดินและพื้นใจ สินเจียอยู่อี